เอาพี่ปิดกล้องหนู
เอาปิด กล้องเฉย แล้วนึงอยู่ไหนอะเอา
เปิด หนูว่ามัน
มา เออเนี่ย เอาสีเหลืองสีเหลืองเผื่ออยากได้บรรยากาศเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ไม่หน้ามันยมอ่ะพี่ หน้ามันยม
เหมือนเจนนี่ได้หมด อันนี้คือไลฟ์ยัง
สวัสดีค่
ไลฟ์แล้วแล้วคุณ
อ๋อโอ
ะ
แม่
เคขอโทษค่ะ
มันสามารถเบาได้ปะ
ไม่ได้ได้แค่เดี๋ยวประมาณ5 นาทีเดี๋ยวมันก็แบตหมดไปปะ
อ๋อได้เลย สวัสดีค่ะ
พังแล้วคุณแม่
ทุกคนวันนี้หนูจะมาแป๊บเดียวแต่ว่าหนูอยากมาหลายวันแล้วแต่ว่าหนูไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่หนูก็เลยยังมาวันนี้แล้วก็มาแป๊บเดียวแล้วก็จะมีไลฟ์ที่จะพาทุกคนไปชมกับ
เจนสีแคน
ใช่ไปชมกับเจนสีแคนนะคะทุกคนต้องไปดูด้วยนะเดี๋ยวหนูจะรีวิวว่าเจนสีแคนมีอะไรบ้างแล้วทุกคนต้องมาพรุ่งนี้ทุกคนต้องมาหาหนูด้วยนะใช่ไหม
เก่งเก่งเก่งมากเลย
เราตกลงกันแล้ว หรือเปล่า ทุกคนมันมืดมันสว่างไปหนู อะหนูพูดอะไร <laughs> มันสว่างไปแล้วหนูแสบตา
มาพี่เสียใจนะ
พี่ดูสิ
เฮ้ยน่าเกลียดไอ้ฟ้าฆาตกรรมพี่
ทุกคน
เฮ้ยน่ากลัวมาก
เฮ้ยผี
อุ้ยสิ่งเมื่อกี้เหมือนจอมสแกนเลย
มันไฟมันเยอะไงแล้วมันก็เลยแบบ ปึ้ง
อยากไลฟ์อยาก
สามารถเอาไว้ไกลๆได้ป่ะไม่ไว้ตรงมือถือ
แล้วหนีบไว้ไหนได้บ้างอ่ะ ไม่ได้ไงคุณแม่ ขออะไร
อันนี้เหรอ
อันนี้หนีบ
แล้วดิฉันก็ถือไปนะ
นี่หนีบยังไงอ่ะ
ขอบคุณสำหรับแคมเปญวันเกิดหนูมากเลยนะปีแรกก็ให้ตั้งเทียสามแน่เก่งมาก เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายรูปกับ
อุ้ย
ป้ายแล้วหนูก็จะ เอามันลง อยากเห็นอะไรอยากเห็นชุดไทยจิน จิตรดาสีดำ รองเท้าส้นสูงสีดำ
อะไรว่าจะพูดว่าอะไร
อ๋อ
มันจ้าซะเหลือเกินจริงมันจ้าซะเหลือเกิน
ก็ตอนนี้แกพูดว่าอะไรเมื่อกี้
หนูกำลังจะกลับบ้านแล้วหนูก็จะไปทำสิ่งนั้นให้ทุกคนไงทุกคนรู้ไหมว่าคืออะไร จินสีแค้น สิ่งนั้นแหละ
เราจะไปทอดข้าวแต่นกันนะคะทุกคน
เราจะไป หั่นเลือดกันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนเวลานี้เรามานั่งทำ น้ำเงี้ยวให้ทุกคนกินนะคะด้วยความรักของพวกเรา
น้ำเงี้ยว หนูจะรีบกลับไปตั้งใจทำน้ำเงี้ยวแล้วก็ด้วยความอร่อยมาก เราก็ต้องทำเวลานี้นะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาแล้วดูจากสภาพหนูก็คือ น่าจะเพิ่ง ทำอะไรหลายๆอย่างเสร็จ ใช่หนูอ่านไม่ทันเสื้อจิ๋วมาส่งแล้วน่ารักมากโอ้ยอยากเห็นมาหาไหมเนี่ย ทำเองเลยเหรอเก่งจังใช่หนูทำเองเลยล่ะ เลือดหนูไม่เอานะเห็นดีนะจิ ไม่หนูหั่นเลือดไก่ หนูหั่นเก่งมากเลยจะบอกให้เพราะว่าตอนเด็กอะ หนูอะโดนเลือดตัวเองมาเยอะละ
อ๋อ
น้ำเงี้ยวนี่ให้คุณแม่ปลาไฟลงมาทำเองเลยหรือเปล่าครับจริงๆอะแม่หนูอะกลัวหนูเหนื่อยใช่ปะตอนแรกก็เลยคิดว่าจะมาช่วยทำแต่ว่าแบบมันไกลเกินไปก็เลยหนูทำเองดีกว่า พี่ติดเรียนสัปดาห์นี้ดาไม่ได้โอ้ยไม่เป็นไร ช่วยขายให้คนที่ยังลังเลที่จะมาซื้อหน่อยครับพี่หนูขายพี่ไป2 รอบแล้วไลฟ์ก่อนก็มาแล้วหนูก็ขายไปแล้ว
ขายให้คนที่ยังลังเล
อ๋อใช่โอเค ไม่ก็เขาก็ไปถึงเขาไงเขาลังเล
ก็คนอื่นได้ไง
ไม่เราลังเลได้หรอเราเป็นอะไรเราเป็นครั้งแรกนะแล้วน้ำเงี้ยวใครจะไปรู้ว่าปีหน้าปีหน้าปีไหนจะทำอีก
ไม่หนูไม่ทำอีกต่อไป
ใช่ ไม่ทำอีกแล้ว
อาจจะไม่ทำอีกแล้วนะ
หนูไม่ทำอีกแล้วในชีวิตหนูน้ำ
ทุกคน ใช่
อาจจะ
เงี้ยว
พูดเลยว่า
มีแค่ปีแรกแล้วก็ปีสุดท้ายแล้วแหละ
จะมีแค่ปีแรกและปีสุดท้ายแล้วก็จะไม่มีอีกแล้ว
ถ้าทุกคนไม่ซื้อปีนี้ทุกคนก็จะไม่ได้กินน้ำเงี้ยวสูตรของหนูที่อยู่ในด็อกนะ
เป็นปีเดียว ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็แต่ละวันวันแรกจะเยอะสุด แล้ววันที่สองอาจจะน้อยลง
เออเรื่อยๆ
แล้วก็วันที่ 3
<laughs> อาจจะนิดเดียว
ใช่
ใช่โอ้ยหนูอ่านไม่ทันคนที่ยังลังเลไม่ใช่พี่สิโอเคงั้นแสดงว่าพี่ไม่ลังเลพี่ต้องมา โดนแน่ฮ่า แต่งานจับมือเจอแน่นอนจองตั๋วเครื่องบินแล้วโอ้ยเก่งมากรู้ไหมงานจับมือหนูใส่ชุด แรก106ฮิตาเระแล้วก็แซนตี้แซนตี้เป็นรอบพิเศษถ้าทุกคนอยากมาหาหนูก็มาหาได้เลยเพราะว่าหนูเช่ามาแล้วหาเช่าได้ด้วย มีส่งออนไลน์ไหมงามน้ำเงี้ยวไม่มีค่ะต้องมารับหน้าร้านเอาเองเลย ขอบคุณของขวัญนะคะ อยากไปชี้มาเลยมาเลยมาเลยหนูบอกให้นะไม่ใช่จะมีแค่ปีไหนจะมีอะไรอย่างนี้นะอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ปีหน้าหนูไม่ทำแล้วแน่ แม่คะจะรีบปิดร้านเหรอ ใช่เปิดแค่ปีเดียวนะคะมีปีเดียวเท่านั้น ถ้าทุกคนไม่ซื้อหนูก็จะไม่มีอีกแล้ว ทุกคนจะไม่ได้กินแน่ถ้าเพราะฉะนั้นต้องมาซื้อนะโอเคไหม โอ้ยอ่านมิ้นไม่ค่อยทันเลย วันเกิดปีนี้มีคนรักเยอะแยะเลยใช่หนูไม่คิดตอนแรกหนูคิดว่ามันจะถึงแค่แบบว่า tier 2แต่ว่าก็ไม่เป็นไรไงหนูก็แบบว่าปีแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากใช่ไหมแต่ว่าก็ถึง tier 3เลย ทุกคนน่ารักมากเลย ขอบคุณนะหนูรักคุณมาก เดี๋ยวเอ้ยหนูทำอะไรไว้แล้วด้วยน่ารักมากบอกเลยหนูวาดมาสคอตของแต่ละคนเลย น่ารักมากหนูตั้งใจทำมากเลยนะหนูเชื่อว่าทุกคนต้องชอบ จะไปกินที่เชียงใหม่อ่ะได้ไหมไม่ได้ที่เชียงใหม่หนูก็ไม่ได้ทำขายซะหน่อย พี่ก็ไม่ได้กินสูตรแม่หนูสิ ถ้าอยากกินต้องมาที่งานนี้นะ ชอบเสียงไฟฟ้าน่าจะไปภาคอนิเมะนะครับ เฮ้ยหนูก็อยากพากย์อยู่นะ
พูดดีพูดดี นายเองก็เป็นฮีโร่ได้นะ
นายก็เป็นฮีโร่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวพี่ฝันว่ากินน้ำเงี้ยวแทนโอ้ยเอ็นดูอยากให้มา ไม่เป็นไรจับมือจับมือจับมือ เตรียมชุดไว้พร้อมแล้วเหลือคนนะพร้อมยัง ไหนๆตอนนี้นอกจากซาตังปอนและอยู่กับใครอีกอยู่กับพี่นิชาอยู่กับพี่ตังปอนอยู่กับหนูอยู่กับพี่วลินทายค่ะ
อยู่กับ อยู่กับพ่อนิชา
จิ๋วเด็กจิ๋วไปไหนเด็กจิ๋วไปไหนอยู่ไหนเนี่ยอ่านไม่เจอเด็กจิ๋วไปไหนลูกหนูจะกลับไปทำน้ำเงี้ยวไง เสียงหนุ่มมาก
กลับเชียงใหม่
ใช่เดี๋ยวหนูกลับเชียงใหม่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูบินมาหยอก ถ้าไปฟ้าทำยังไงก็ชอบจริงหรือเปล่าแล้วมาซื้อหรือเปล่าล่ะ ไปนอนบ้านพี่นิชาสินะใช่ทุกคนรู้ได้ไงเนี่ย คือหนูไม่ได้มีบ้านอยู่กรุงเทพไงก็เลยต้องไปทำบ้านคนอื่น คืนนี้จะได้นอนไหมครับ หนูว่าน่าจะได้นอนนะอาจจะได้นอนแค่นิดเดียวแต่ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนหนูทำได้นะ ขึ้นปกแอปแล้วลูกอีก2 วันอดทนเอาลูก คิดถึงจิ๋วอ้าอาจารย์ไม่หยุดให้อดเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกแค่กี่วันเอง เราถึงวัน21ใช่ไหมเราจับมือ27 1 อาทิตย์เอง แต่วันอาทิตย์ก็ มีทุกวัน จะได้นอนไหมคืนนี้ได้นอนแน่นอนได้นอน1 ชั่วโมง จัดบูธเหนื่อยไหมคนเก่งอุ้ยปีแรกของหนูถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะ เดี๋ยวปีหน้าหนูจะไม่เซอร์ไพรส์ละ ปีหน้าหนูจะ เป็นรุ่นพี่ไงปีหน้าน้องก็จะเป็นคนที่เซอร์ไพรส์แทนใช่ไหม เต้นจิงโจ้ห้องยังเมื่อกี้พี่นิชาเก็บท่าให้ด้วยล่ะ พี่ชาเก็บท่าให้แล้วหนูก็เต้นได้แล้ว ไว้เต้นลงสักวันหนึ่ง น้ำเงี้ยวหม้อใหญ่ไหมใหญ่มากค่ะ มี3 ถุง คือเราจะใส่รถไปใช่ไหมแล้วเราจะใส่ถุง มี3 ถุง แล้วก็ใส่ หม้ออีกทีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้นเดี๋ยวมันจะแบบหกไงเพราะว่าเราเดินทางไกลนิดนึง ปีหน้าเซอร์ไพรส์ ชกเซอร์ไพรส์ชก เซอร์ไพรส์กว่าสิ ไม่ปีหน้าหนูเป็นพี่แล้วหนูจะเซอร์ไพรส์ได้ยังไงปีหน้าหนูก็ต้องไม่เซอร์ไพรส์แล้วคนที่เซอร์ไพรส์ก็คือน้องรุ่นห้า โอ้โย่ฝากหวัดดีน้องนิชาให้หน่อย พี่คนนี้เขาฝากหวัดดีน้องนิชาให้หน่อยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> จะมีคนเด็กกว่าใบไฟอีกเหรอ มีแน่นอนใครจะไปรู้ ไม่มีใครเดาอะไรได้อาจจะมีเด็ก12กันแหละหรือ13เนี่ยก็เป็นพี่อยู่ดี เฮ้ยแต่ว่ารุ่นห้ามาตอนไหนถ้ารุ่นห้ามาปีหน้า หนูก็จะอายุ14หนูก็จะเป็นพี่เยอะ แต่ถ้ารุ่นห้ามาปีนี้หนูก็จะ13ก็นิดเดียวแต่ว่าปีหน้าหนู14ปุ๊บรุ่นห้าค่อยมาได้ไหม มาเดือนมกราได้ไหม ว่าเป็นคนขับรถเหรอครับ ไม่ใช่ค่ะ พี่ไปฟ้าของน้องๆรุ่นห้า ใช่หนูเป็นพี่ หนูจะดูแลน้อง หนูจะเล่นกับน้อง หนูจะไม่เหงาด้วย เพราะว่าหนูมีเพื่อนเล่นทุกวัน เฮ้ยมันเริ่มมืดแล้วพี่ตังปอนหนูว่ามันเริ่มคงที่แล้ว
งั้นเอามาหนีบเอามาหนีบ
<laughs> ทุกคนกลัวไหม หนูก็กลัวอยู่นะข้างหลังมืดๆแล้วก็หน้าหนูสว่างอย่างเดียว ไม่เป็นไรเพื่อนทุกคนหนูทำได้ อยากทำเวิร์กช็อปสลามครับ จริงๆ หนูก็อยากทำนะแต่ว่ามันใช้เวลาเยอะอะสลาม อาจจะแค่แบบว่าตกแต่งสลามอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม อุ๊ย น่าทำ เดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยนะวันพรุ่งนี้พอดีพี่เหงาได้เลย ทุกคนถ้าใครเหงาก็มาจินสีแขนได้นะ เพราะว่าหนูเหงา จะให้โตอีกแค่10 เซน วันนั้นหนูนั่ง เมื่อวาน นั่งซ้อมอยู่แล้วก็ หนูก็เอาหนูก็ทำอย่างนี้ใช่ปะ แล้วหนูก็บอกพี่ขวัญว่าตัวแก้มหนูจะเยอะมากเลย แล้วพี่ขวัญว่า ถ้าให้หนูห้ามโตนะอย่างนี้หนูบอกว่า ปีหน้าหนูก็14แล้วหนูก็โตแล้ว หนูเออไม่ใช่คนแล้ว CGM นะ พี่เขาว่าหลอกหนู เขาบอกว่าถ้า ถ้าจะบรรลุนิติภาวะต้องสอบ แล้วหนูตอนแรกหนูก็เชื่อ
ก็จริง
เออมันต้องสอบนะไฟฟ้า
ก็มันต้องสอบ
ไม่ใช่จริงเหรอ
โอ้
ไม่จริง
ต้องสอบ พี่ก็ต้องสอบ
ไม่เชื่อถามเลยบรรลุนิติภาวะจะอายุ20มันต้องสอบใช่ไหม
ไม่เลยถ้า
ไม่งั้นน่ะมันก็ไม่ผ่านการใช้ชีวิต
ไม่ทุกคนส่งสิกันพอหนูถามเสร็จใช่ไหมแล้วตอนแรกพี่แพรกับพี่ขวัญบอกว่ามันต้องสอบนี้แล้วหนูก็ทำไมสอบอะไรแล้วหนูก็เลยหันไปถามผ้ามี่แล้วผ้ามี่ก็หลอกหนูรู้เพราะว่าผ้ามี่หลอกอะหนูดูออกใช่ไหมแล้วก็ พี่แพรก็หันไปหาพี่นา แล้วก็มาส่งสิกกัน
เนี่ยเห็นไหมแฟนเขาว่าสอบ
ไม่สอบ
ไม่ไฟฟ้ามันต้องสอบถ้าสมมติแบบว่าเราอายุถึงแล้วใช่ปะสมมติเราจะเข้าสถานที่ที่มันอายุเกินน่ะเราก็ต้องสอบก่อน
ไม่สอ
ขนาดใบขับขี่ยังต้องสอบเลยไฟฟ้า
บ
ใช่
คือบรรลุนิติภาวะมันจะไปเหมือนใบขับขี่ได้ไง
สอบเพราะว่ามันต้องเป็นการแบบดูความ
ไม่สอบ
กัน
คิดเราว่าเราสามารถแบบ
ไม่จริงเลยอ่ะทุกคนเขาหลอกหนูถึงวันนี้เขาทำแบบนี้กับหนูได้ยังไง
ใช้ชีวิตได้ยังไง
แล้วพี่แพรก็ไปหันไปหาป้านีแล้วก็บอกว่า บรรลุนิติภาวะต้องสอบเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วพานีตอนแรก ก็ยังทำหน้างงแต่ว่า พอสักพักหนึ่งพี่แพรจบซิกแล้วพานีก็เลย หลอกหนูหนูดูออกค่ะ แล้วก็หนูก็เลย ถามทุกคนในCGMเลยแล้วทุกคนอ่ะก็บอกว่าสอบสอบสอบ ใช่ไหมแบบว่าส่งซิกกันแล้วหนูก็เลย ไปหาพี่ลูกศร ตอนนั้นพี่ลูกศรเดินเข้ามาพอดีในห้องสอบมาแล้วหนูก็เลยบอกว่า บรรลุนิติภาวะต้องสอบไหมพี่ลูกศรบอกว่าตอนแรกพี่ลูกศรบอกว่าไม่สอบ พี่ลูกศรบอกว่าไม่สอบนะไม่สอบนะบรรลุนิติภาวะก็บรรลุนิติภาวะเลยแล้วทีนี้ พอพี่สักคนในCGMเนี่ย ส่งซิกให้พี่ลูกศรพี่ลูกศรก็ค่อยกลับมาพูดว่ามันต้องสอบ คือหนูไม่เชื่อแล้วตอนแรกหนูก็เชื่อแต่ว่าไปไปมามามันก็ไม่เชื่อแล้ว พี่นิชาเตรียมตัวสอบยัง เขาถามเตรียมตัวสอบยังบรรลุนิติภาวะ
ฮะ ของพี่อีก2 ปียังไม่ต้องก็รีบ
ไม่จริงเลยไม่สอบด้วยซ้ำอ่ะ
อะไรนะ เราจะป้ากัน
พี่ลูกศรลืมไปสอบบรรลุนิติภาวะไม่ทุกคนมันไม่สอบนี่มันสอบด้วยเหรอแม่ไม่เห็นจะเคยบอกเลย เขาส่งสิกันไงเขาจะบอกว่า เขาจะบิงตาก็ได้ แล้วพี่เข้าใจเราว่ายังไงครับพี่เข้าใจบอกว่าปลายฟ้ามาเป็นลูกพี่ไหมอย่างนี้ เรามัน ได้ข่ พี่วาสอบ อะไรอะ หยุดยามืดแปลกๆหนูอยู่ในรถไง สอบที่กรุงเทพไม่จริงเลยไม่สอบ
สอบอะไร
สอบ ขับขี่ไง
ฮะ
ไม่ใช่ขับขี่ <laughs> บรรลุนิติภาวะไง พี่ลูกศรผ่านการสอบมานานแล้วอาจจะรู้ไม่จริงเลยทุกคนทำไมทุกคนบนโลกนี้ถึงหลอกหนูทุกคนเลย ทำไมทุกคนถึงทำแบบนี้กับหนูฮะ หนูรู้ว่ามันไม่สอบหนูรู้ความจริงแล้วน่ะ ไม่เป็นไรนะหนูก็เคยอยากหลอกน้องเหมือนกันแล้วหนูก็ทำไม่สำเร็จ จุนิกกับเซนู จิงโจ้เดือนธันวา เพราะว่าหนูน่าเอ็นดู แต่หนูไม่เชื่อนะหนู ตอนแรกหนูเชื่อมากหนูตกใจมากเพราะว่าหนูไม่รู้ ว่ามันต้องสอบ พี่แพรนะเวลาพี่แพรหลอกอะทุกคนพี่แพรทำหน้าจริงจังมากแล้วก็แบบ แล้วก็หนูก็เชื่อจริงเลยอะ รุ่น5เข้ามาจะแกล้งไปมาอีก ไม่แกล้งหรอกหนูจะแกล้ง ต้องการเติมจิ๋วจำนวนมาก ทุกคนเดี๋ยวหนูจะ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนย้ายนะ ทั้งหมดนี้ต้องไปอีกไลฟ์หนึ่ง <laughs> โอเคไหม หนูจะไป รีวิว บูธเจน4แขน ทุกคนมาดูได้ใครที่ยังไม่ดูรายละเอียดนะคะสามารถเข้ามาดูได้ ในไลฟ์ใคร พี่นิชา
ฮะ
ในไลฟ์พี่นิชาใช่ไหม
ใช่
ใช่เดี๋ยวทุกคนย้ายไปนะยังมีหนูอยู่ในนั้นอยู่5อย่างมาถ้าอยากเห็นหน้าหนูอยู่ก็เข้ามาในไลฟ์นั้นให้หมดเลย2คน208คนนี้ต้องเข้าไปอยู่ในไลฟ์พี่นิชา
ไลฟ์แม่เลย
โอเคไหม บ๊ายบาย เจอกันนะคะในอีกไลฟ์หนึ่งย้าย 1 2 3